สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอัยยาพารีวิวนะคะ มีช่วงใหม่แล้วนะ วันนี้นะคะ อัยยาจะมา พา ทุกคนนะคะมา ดู ป๊อบอิทธรรมดา นะคะ อันนี้ อี พี แรกนะ นี่ ให้ดู นะคะ แล้วก็ ป๊อบอิทแบบแปลกนะคะ นี่เดี๋ยวขอจัดก่อนนะ นี่วางไว้ตรงนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็ จะมีเป็น ป๊อบอิทแปลกๆนะคะคือป๊อบอิทปลาหมึกนี่เลยนี่ นี่เลย เห็นไหมคะเห็นไหมในห้อง ในกล่องเห็นไหมคะ นี่นะก็จะมีหลายตัวเลยนะคะ นี่ มีสีเขียวสีชมพูอะไรอย่างนี้นะ นี่นะคะ เห็นหน้าไหมคะ นี่ ถ้าทุกคน เคยเคยเห็นนะคะว่า ทุกคนก็จะเคยเห็นใน รีวิวนะคะ นี่ เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อนนะคะ อ่ะโอเค นี่ อันนี้ทุกคนน่าจะสังเกตนะคะว่า ไอ้สองตัวนี้ มันเนี่ย ทำไมมันมีสองตัวนะคะ ก็คือ เราสั่งสีนี้อันนี้ค่ะ สีนี้นะ นี่ เห็นไหม นี่เป็นหน้ายิ้ม แล้วก็สั่งตัวนี้นะคะ ที่จริงตอนแรกนะคะอายาว่าจะสั่ง สีม่วงกับสีนี้นะคะ อายาว่าจะสั่งสามสีเลยนะคะแต่ว่า เอาแค่เอามาแค่สองสี ดีกว่านะคะ แล้วเขานะคะ ร้านค้า นะก็จะ แถมมา ให้นะคะ นี่ กดได้ด้วยนี่ ก็มันก็ต้องกดได้นะ อ่ะ แล้วก็ถ้าใครถามว่า ทำ ทำอะไรได้บ้างนะตัวนี้นะคะ นี่มาที่ Pop It แปลกๆก่อนนะ นี่ไอตัวเจ้าตัวนี้ นะคะมันจะเป็นหน้าโกรธนะเห็นไหม สีมันจะจางๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้นะคะ นี่สีจะจางๆ เห็นกากบาทไหมคะ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวเอากระดาษมาให้ดูนะ นี่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าบึ้งนะคะ หน้าโกรธ นะแล้วก็ ตัวนี้เขาก็จะแถมมานะคะพูดไปแล้วพูดไปแล้ว อันนี้เป็นหน้ายิ้มนะคะเป็นแบบเวอร์ชั่นใหม่นะ ที่จริงตัวนี้ เป็น เวอร์ชั่นเก่านะคะ มันจะมี ตุ๊กตา ปลาหมึกอย่างนี้แหละนะคะเป็นหน้าบึ้งกับหน้ายิ้มนะคะ แต่ว่า สั่งตัวนี้มา แค่ แค่ Pop It นะ ไม่ใช่ตุ๊กตานะ แล้วก็ อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปถัก ถัก ตุ๊กตาปลาหมึกอีกนะคะ ก็ ฝากรอ รอติดตามกันด้วยนะคะ อ่า นี่เดี๋ยวจะ ทำอะไรให้ดูนะคะ ตัวนี้มันก็จะเป็นสี สี ไว้ ไว้พิงบูนะคะ ไอตัวนี้สั่งมา ประมาณวันที่สามกันยาเอ้ยไม่ใช่วันที่เท่าไหร่อะค่ะ วันที่ ยี่สิบ เอ้ย วันที่เท่าไหร่นะคะ วันที่วันที่ วันที่สามสิบนะคะ นี่ อันนี้เดือน สิงหานะคะเอ้ยกรกฎานะ ก็ส่งไวมากเลยนะคะ แค่สี่วันเอง นะ สามสิบ หนึ่งสอง นะคะ แล้วก็สามวันที่สามก็มาถึงเลย นะคะแต่ว่า ตัวนี้มันจะราคา ยี่สิบบาท เราสั่งไปสองตัว เป็นสี่สิบบาทบวก ค่าส่งด้วยนะคะเป็นแปดสิบสองบาท นี่ ตัวนี้นะคะ อายาจะสั่งมาเพราะอะไร เพราะจะเอาไปให้ พี่ที่อยู่ ที่ใต้นะคะ ที่สตูลนะคะจังหวัดสตูล แล้วก็ ไอตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรคืออะไร อ่ะมีไอตัวนี้อีกนะคะแต่ตัวนี้ คือของปลอม นี่ เดี๋ยว น้องเด้งออกอะค่ะ สี จางสีชัดมาก เนี่ยไอตรงเนี้ย มันจะ เนี่ยสีฟ้านะคะ มันจะเป็นของปลอม อันนี้นะ ถ้าใคร ซื้อนะคะให้ระวังระวังหน่อย อันนี้ซื้อที่ตลาดนะ แล้วก็หมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าป๊อบอิทนะคะ นี่ นะ นี่ จะเป็นรูปร่างอย่างนี้เลย นี่ แล้วก็ ใครมีแล้วคอมเมนต์มากันนะคะ แล้วก็ ถ้า กดตรงนี้กดไปนะ กดไปนะคะ นี่ไง นี่มันจะมีตรงนี้อยู่นะคะ แล้วก็ดันขึ้นมาเลย นี่มันจะมีเสียง โอเค นะคะ แล้วก็ ของธรรมดา เดี๋ยวจะกดให้ดูนะคะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ กดกดกดพื้นพื้น แล้วฝั่งนี้นะคะมันก็จะมีเสียง ฟินมากเลยอะ เดี๋ยวเอากระเป๋าออกก่อนนะ จิ้มลงไปนะคะ แล้วก็ โอเค ยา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  นี่ เสียงนะคะ เสียงเป็น ควินมากเลยนะคะ แต่ว่าด้านนี้ นะ ก็ จะ เป็นอย่างนี้ อ่า เสียงด้านนี้นะ นี่ ขอโทษนะคะเสียง เข้ามา โอเค นี่ อันนี้นะคะเป็นหน้ายิ้ม แล้วก็หน้าโกรธนะ อืม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ คลิปนี้อัยยาก็มาบอกประโยชน์เกี่ยวกับ ป๊อบอิท นะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าราคากี่บาทนะคะ คุณแม่ซื้อมาให้น่าจะยี่สิบบาทนะ อันนี้ก็ยี่สิบนะคะ ซื้อมาจาก Shopee เหมือนกันนะคะ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ นี่ ก็จะกดได้นะ อันนี้คือมา มีทุกที่นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าที่ไหนมีบ้างนะคะ อันนี้บ้านเราอยู่กรุงเทพ ไม่รู้ว่าที่ไหนมีบ้างนะคะไปหาซื้อกันได้นะคะ ไม่กี่บาทเอง นี่โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะอัยยาก็ต้องขอขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ลืมบอกไป แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ ถ้าใครไม่กดนะ เปลี่ยนจากตัวนี้ เป็นหน้ายิ้ม ไปเป็นหน้าโกรธเลยอ่ะ ฉันไม่รักเธอแล้วนะ ฉันโกรธเธอ อ่า แต่ถ้า ถ้าใครกดอย่างนี้มาอัยยาก็จะโกรธเลยนะคะ แต่ถ้าใครกดอย่างนี้มานะอัยยาก็จะหน้ายิ้มให้เลย นี่ โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ